ผมมดรถบ้านๆนะครับ ไม่ได้เจอกันมา นาน นานเลยนะครับ ก็ ตอนนี้ ไม่ได้ โพสต์คลิปอะไรลงไปเลย แล้วก็ สี่พัน ซับสไครบ์ ขอบคุณนะครับ ที่ยังมีคนสนใจในเรื่องข้อมูล เก่าๆ ต้องใช้คำว่าเก่าๆครับ เพราะว่า ผมอะ มาจาก จี พี เอ็กซ์ Drone เนาะ แล้วก็ ทุกวันนี้มันเดินทางมาถึง ปีที่ สี่ แล้วของ จี พี เอ็กซ์ Drone นะครับ ก็ยังขอบคุณนะครับที่ คนที่สนใจเข้ามา ติดตาม ขอข้อมูล แล้วก็พี่ๆช่างทุกๆคนนะครับ วันนี้ที่ทำคลิปเนี่ยไม่ได้หวังการไลฟ์สดต้อง ต้องมีคนมาดู แต่อยาก จะ ให้เป็นการบันทึกวิดีโอ แล้วก็ถ่ายทอดออกไปนะครับ ซึ่งตอนนี้สิ่งที่วันนี้อยากจะมาคุยกับทุกคนนะครับ ก็คือว่าในเรื่องของ ดี ซี ที นะครับ เอ่อ วันนี้ เดินทางมา สักระยะแล้วกับเจ้า ดี ซี ที นะครับ ก็ ควบรวมระยะเวลาในการครอบครองรถมาเนี่ย ก็ประมาณ เจ็ด เดือนนะ ถ้าผมจำไม่ผิด ถ้า ข้อมูลอะไรผิดพลาดไปต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าจำไม่ผิดเนี่ย ก็ ก็คือเริ่มจาก เมื่อประมาณแบบว่า ปีที่แล้วนะ ที่ ดี ซี ที ออกมานะครับ แล้วก็ยาวมาถึงจนทุกวันนี้ ผมอะไม่ได้ ไม่ได้ต้องมาพูดมุมมองของ ของหลายๆคนนะครับ แต่อันเนี้ย มัน มัน มันรถมันอยู่กับผม ผมก็เลยจะพูดในแค่มุมมองของผม จากคลิปที่แล้วที่บอกว่า เออ รถมันเป็นยังไงยังไงบ้างมาคุยกันนะครับ ตั้งแต่วันที่แบบว่ารีวิวรถ ที่มันออกมา ต่อมาคลิป คลิปต่อมาสำหรับ ดี ซี ที นะครับ ก็คือต่อมาก็คือในเรื่องของ เออ มันดีไม่ดียังไงอะไรเงี้ย อ่ะ ก็ได้โปรยไปแล้ว จนมาถึงวันเนี้ย เข้าเดือนที่เจ็ดสำหรับ ดี ซี ที นะครับ ก็เลย อยากจะมาพูดคุย เรียกว่ามาแชร์ประสบการณ์กันดีกว่าว่ากับการที่ผมอยู่กับ ดี ซี ที มาเนี่ย ประมาณ เจ็ด เดือนนะครับ แต่ แต่ก็ต้องยอมรับว่าไม่ได้ขี่ทุกวันนะครับ อาจจะไม่ได้ ใช้เป็นชีวิตประจำวัน แต่ว่าเป็นรถที่ใช้ออกทริป แล้วก็ เป็นรถ ที่เอามาแบบว่า ศึกษา เรียนรู้ นะครับ เพื่อต่อยอดในความรู้ของตัวเองนะครับ เพิ่มเพิ่มขึ้นไป ทีนี้เนี่ยในมุมมองของผมเนี่ย วันนี้ที่อยากจะมา เล่าประสบการณ์ละกัน ไม่ ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยผมเก่งแล้วต้องมาแชร์อะไรนะครับ วันนี้อยากจะถ่ายทอดในเรื่องของ มุมมองของผู้ใช้มากกว่า ว่าเฮ้ย ดี ซี ที อ่ะที่ซื้อมากันเนี่ย รถคลาสสามร้อย เครื่องรหัส มันมีรหัสของมัน อาร์ เอส วี อะไรสักอย่างเนี่ยผมจำไม่ได้นะผมจำไม่ได้แม่นนะแต่ว่าผมขอใช้คำว่าเป็นเครื่องของ Piaggio นะครับ ทีนี้เนี่ย มันมีอะไรมั่ง ว่า รถอะมันเป็นยังไงเราต้องดูแลมันยังไงเราต้องอยู่กับมันยังไงนะครับจะได้แบบสบายๆกับกับรถคันนี้นะครับ เริ่มต้นด้วยก่อนว่า เปยมาเลยโปรยมาเลยเนี่ย จี พี เอ็กซ์ เนี่ยทำได้ดีมากสำหรับเรื่องราคาผมยอมรับเลยนะครับ เพราะว่าผมอ่ะก็มีเจ้า จี ที สองเจ็ดศูนย์ ที่เป็นเครื่องบล็อกเดียวกันนะครับแต่ว่า จี พี เอ็กซ์ เนี่ยเอาเครื่องบล็อกเนี้ยมาพัฒนา ขึ้น นะครับทำให้รถมันสามารถที่จะเต็มที่ใช้งานได้ดีมากเลยสำหรับสำหรับตัวผมนะ เพราะว่าผมมีเจ้า จี ที สองเจ็ดศูนย์ ได้เห็นภายในของมัน ได้เห็นอะไรหลายๆอย่างของมัน แต่พอมาเจอ ดี ซี ที ฮะก็ได้เห็นอะไรของมัน หลายๆอย่างนะครับก็ ขอบคุณ เอ่อ พี่ที่ใจดีนะครับก็คือพี่โอ นะครับพี่โอ เอ บี Bypass ผมขอบขอบคุณมากที่พี่โอเนี่ยเขายังแชร์ข้อมูล ให้ว่า ในระบบเครื่องมันเป็นอย่างนี้ นะครับแล้วก็จะมี ข้อมูลในเรื่องของการจูนแมป นะครับ ทีนี้เนี่ยด้วยความที่มันเป็นหัวฉีดมันไม่ใช่รถคาบูเนาะ ผมก็เลยอยากจะ บอกว่าแบบเออเราผมตัวผมเองอะยังไม่ได้สันทัดหรือว่าเข้าใจในเรื่องระบบจูนอะ มากนะครับ ทีเนี้ย เราก็เลยมาพูดถึงในเรื่องแบบว่าการใช้งานทั่วไปที่มันเป็นแบบว่า standard ของการขับขี่นะครับ ส่วนตัวผมเองเรื่องแรกที่ผมอยากจะแชร์ก็คือว่า รถในคลาสสามร้อยอะครับ สำหรับผมนะสำหรับผมนะ ผมมองว่า ดี ซี ที อะทำได้ดี กับรถเดิมๆเพราะว่าอะไร อัตราเร่งนะครับในรถเดิมๆตั้งแต่ที่ผมไปทดสอบหรืออะไรมาเนี่ย ต้องขอบคุณทาง จี พี เอ็กซ์ ด้วยนะครับแล้วก็พี่โอด้วยที่แบบชวนไปในวันที่ จี พี เอ็กซ์ Thailand นะครับ ให้ไปรับรถที่โรงงานประชาอุทิศเก้าสิบแล้วก็ได้ไปลองเทสไปขี่ไปขี่ ผมเนี่ยต้องเฉลยอย่างหนึ่งว่าผมอะไม่ได้คิดจะซื้อเลย ผมไม่ได้คิดว่าจะครอบครองเจ้า ดี ซี ที อะไรนี่เลยแต่ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่า เรามี จี ที สองเจ็ดศูนย์ แล้วเครื่องแม่งบล็อกเดียวกันไม่รู้จะแบกภาระทำไมนะครับก็คือ เราไม่ได้ เราไม่ได้แบบเหลือเหลืออะไรที่จะต้องมาทำอะไรขนาดนั้น นะครับแต่เพียงแต่ว่า วันหนึ่งพอได้มีโอกาสได้รับโอกาสผมก็เลยพยายามแบบว่าเออทำโอกาสเนี้ยให้มันดีที่สุดนะครับ ก็เลยได้ได้แบบไต่ตองในส่วนของสิ่งที่เราพอที่จะเข้าใจกับตัวรถนะครับสำหรับตัวผมเนี่ยผมมองว่า ดี ซี ที ดี ซี ที เนี่ย ดี แซด สาม เนี่ยแต่รหัสเขาเรียก ดี ซี ที นะครับก็คือ Z ก็คือ สี่ รถเนี่ยทำงานได้ค่อนข้างดีเลยคำว่าค่อนข้างดีคือว่าคุณซื้อรถออกมาขี่กลับบ้านปื๊ดโหรถแม่งขี่ดีเลยสำหรับผมนะขี่ดีเลยแล้วก็หลังจากที่ได้คุยกับใครหลายๆคนที่ได้ใช้รถเนี่ยคือพื้นฐานรถอ่ะมันดีมันดีมาอยู่แล้วแต่อันนี้จะเป็นในส่วนที่ผมรู้สึกเสียดายนิดนึงนะครับผมดันมีไอ้ จี ที สองเจ็ดศูนย์ ที่เป็นของค่าย Keeway Keeway จี ที สองเจ็ดศูนย์ นะล้อหน้าล้อหลังเป็นสิบสามนิ้วแต่ ดี ซี ที ดันเป็นสิบสี่ล้อหน้าสิบสี่ล้อหลังสิบสามแอบเสียดายนิดนึงเพราะว่าเรื่องการขับเคลื่อนของตัวล้อเนี่ยผมอยากให้มันเท่าเทียมกันมันจะได้มีอะไรที่ดูแปลกและแตกต่างเพิ่มออกไปนะครับแล้วก็ต่อมาในเรื่องต่อมาในเรื่องของระบบชุดข้างนะครับในเรื่องของแข้งจากแต่ก่อนนะครับสมมุติเรานั่งคล่อมรถฝั่งซ้ายเนี่ยฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นการเติมน้ำมันเครื่องของ จี ที สองเจ็ดศูนย์ ฝั่งขวาก็เป็นเรื่องของกองนะครับพอ ดี ซี ที อ่ะย้ายไปเติมน้ำมันเครื่องฝั่งขวานะครับถ้าเราคล่อมรถแข้งมันใหญ่ขึ้นสายพานมันไม่ตีมันไม่ฟาดมันไม่เหมือน จี ที สองเจ็ดศูนย์ แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือไม่ได้ใส่ roller มามันทำงานได้ดีกว่ามากๆนะครับแล้วก็มีรายละเอียดของชุดแต่งในเรื่องของชุดข้างนะครับไม่ว่าจะเป็นเอ่อ ซี ที Custom Transfer นะครับเอ่อชุดคลัตช์หลังไม่ว่าจะเป็นพวกเอ่อมอซ่าที่มีทั้งคลัตช์กะโหลกเฮเบลนะครับที่มีในเรื่องของกะโหลกคลัตช์ผมเลยรู้สึกว่าออปชันที่มันแต่งเสริมเติมแต่งเข้ามาให้กับรถอะมันดีมากแต่เพียงแต่ว่าเราต้องเราต้องเลือกหยิบเลือกใช้เข้ากับรถรถอะพื้นฐานนะผมว่ามันรองรับมันรองรับของแต่งทีนี้เนี่ยมุมมุมหนึ่งเนี่ยที่ผมพยายามจะมาอธิบายหรือถ่ายทอดเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ครับพื้นฐานอะของรถอะไม่ว่าต้องจะเป็นตั้งแต่เวสป้ามาจนแลมเบสต้าแล้วก็จนมาถึง ดี ซี ที อ่ะมีขั้นขั้นก่อนมาก็คือ จี ที สองเจ็ดศูนย์ แล้วก็มาเป็น เอ็กซ์ สามร้อย เออต้องต้องลำดับนี้เวสป้าก่อน จี ที สองเจ็ดศูนย์ แรม เอ็กซ์ สามร้อย แล้วก็มาถึง ดี ซี ที แต่ระหว่างทางอ่ะ มันมี Itajet มันมี Itajet ขึ้นมา มันมี Django ขึ้นมา ที่ใช้เครื่องบล็อกเดียวกัน ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันก็เลยมี มีอะไรในการเซตฟังก์ชันของแต่ละค่ายนะครับ แล้วพอมันมีของแต่งเนี่ย ผมพยายามจะสื่อสารว่าของแต่งแต่ละค่าย มันมีทั้งดีและไม่ดี คำว่าไม่ดีของผมคือ เอ้ย ไม่ ไม่ใช่ว่าใช้ไม่ได้ แต่เพียงแต่ว่าคำว่าไม่ดี มัน มันไม่ดีตรงที่ว่าบางอย่างเขาเซตฟังก์ชันออกมา มันไม่ match กับรถ เพราะว่าการขึ้นงานเนี่ยอาจจะไปขึ้นกับรถที่เป็นโมเดลต่างๆนานาครับ ก็ประมาณนี้ แต่ท้ายสุดแล้วอะตัวรถเองอะมันสามารถที่จะรองรับ รองรับในความที่มันเป็นตัวโมเดลของมันเองของ ดี ซี ที เองนะครับ ทีนี้เนี่ยก็เลยอยากมาแชร์ประสบการณ์ เท่าที่ลองเซตรถมาทำฟังก์ชันทุกอย่างรถมา อย่างแรกเลยที่ผมจะพูดเลยผมเข้าประเด็นเลยละกัน ตัวท่อเนี่ย คอท่อเดิมสามารถทำได้ดีกับรถ แค่คุณผ่าปลายเนี่ย รถมันเดินดีละ แล้วปัญหาที่เจอกับตัวรถคืออาการสั่น ก็มีการแก้สปริงเกี่ยวคลัตช์สามตัว สปริง torque มีการเอาคลัตช์ไปกัด กะโหลกคลัตช์ไปกัด เพื่อให้ลดอาการสั่น แต่เท่าที่ผมได้ได้ศึกษามากับในทีมในทีมงานผม ผมรู้สึกว่าปัญหามันเกิดจากที่คลัตช์ผ้าคลัตช์ที่ผมมานั่งต้องมานั่งวิเคราะห์เนี่ย เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยผมมองแล้วรู้สึกว่าผ้าคลัตช์อะมันไม่เนียน มันไม่เนียนเท่ากับ จี ที สองเจ็ดศูนย์ ผมพยายามให้ทุกคนได้มองรายละเอียดของตัวคลัตช์ จี ที สองเจ็ดศูนย์ ในขณะที่เป็นคลัตช์เดิมของติดรถ ดี ซี ที มาเนี่ย ผมเอากะโหลกของ จี ที สองเจ็ดศูนย์ เนี่ยยัดเข้าไป ลูกค้าหลาย ๆ คนบอกว่า ขี่ดีมาก ออกตัวนุ่ม ไม่มีกระชาก ผ่อนคันเร่ง หัวไม่ หัวไม่โงกเงกครับ ไม่ถอนแบบฮือฮ่าฮือฮ่า ทีนี้เนี่ยผมก็เลยไม่ได้มองวัสดุที่มันเป็นเหล็ก แต่ผมมามองในเรื่องของผ้าคลัตช์ เพราะว่ารถออโต้อะมันต้องใช้แรงเหวี่ยง พอแรงเหวี่ยงผ้าคลัตช์กลางจับกะโหลก ล้อมันถึงเดิน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นกว่าที่คลัตช์เนี่ยจะไปถึงจุด จุดแรงเหวี่ยงสูงสุดเนี่ย เพื่อจับกับกะโหลกเพื่อให้ล้อมันเดินเนี่ย เราก็ต้องมองด้วยว่า สปริงเกี่ยว มันกางยังไง torque สปริง torque ที่มันอัดเพื่อจะกด กดเพื่อให้ตัวคลัตช์มันกางและกะโหลกมันอยู่ ต้องทำยังไงนะครับ เมื่อกี้นี้ขขอบคุณนะครับ เมื่อกี้เนี้ยอยู่ดีมีคนดูเข้ามา สิบสอง คน ขอบคุณ ขอบคุณมากครับ แต่ก็ออกไป แล้วก็ตอนนี้เหลืออยู่สองคน ซึ่งผมไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับ แต่ขอบคุณมาก มันเป็นข้อมูลที่ผมอะอยู่กับรถเอง ไม่ได้บอกว่าผมเก่งกว่าใครนะครับ ผมไม่ได้เก่งกว่าใคร ผมก็ยังถือว่าเป็นมือใหม่ในวงการรถออโตเมติก กลับมาที่เรื่องรถกันดีกว่า ดี ซี ที เนี่ย เท่าที่ผมลองทำทุกอย่างเนี่ย พื้นฐานเลยครับ ถ้าคนไม่อยากจะ up step อะไรเลย ไม่ต้องการจูน ไม่ต้องการไล่ชุดข้าง อย่างแรกเลยคือแก้ปัญหาก่อน ปัญหาคือ อาการสั่น ที่มา ที่มันติดออกมา มันเหมือนเป็นแบบว่า เป็นเหมือนแบบรอยแผลเป็นที่ออกมากับรถเลย คำว่ารอยแผลเป็นที่ออกมากับรถเลยคือติดตัวมาเลย ก็คือเรื่องการสั่น โห แล้วสั่นหนักมาก สั่นหนักในถึงขั้นที่ว่าชิวหน้าครับ กระพือเลย ปุ๊บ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  รถผมก็เป็น แต่เพียงแต่ว่าผมได้ลองทดสอบด้วยการล้างชุดข้าง เช็คชุดข้างใหม่ อัดจาระบีเข้าไปใหม่ อาการสั่นหายว่ะ หายเลย แต่ทำไมพอเราใช้ไประยะยาว พอเหมือนจาระบีมันหมด รถมีอาการสั่นอีกแล้ว สั่นแบบ สั่นแบบว่าชิวหน้ากับแฮนด์เนี่ย ขึ้นมือเลย คือ ทีนี้ผมก็เลยมาวิเคราะห์ว่า ด้วยเรือนคลัตช์หรือเปล่า คลัตช์ที่มันสั้นไป กว้างแต่สั้น แต่ในขณะที่ผมเห็นของแต่งเนี่ย แคบแต่ยาว มัน มันคนละ feel เลยนะครับ มันคนละ feel เลย แปลว่า ด้วยความที่ torque มันจัดหรือเปล่าของรถ ทำให้คลัตช์เนี่ยมันเขย่า ต้องเดิน ทีเนี้ย มันก็เลยทำให้เกิดอาการว่าต้องเดิน รถอะมันต้องเดินแล้ว แต่ไม่ออกสักทีเนี่ย มันเลยเขย่า ทีนี้พอเขย่าปั๊บ จากชุดขับเคลื่อนเนี่ย มันเลยทำให้สั่นสะเทือนทั้งหมด อันนี้เป็นการวิเคราะห์ของผมนะครับ พอเราได้แก้ชุดสปริงทั้งหมด ได้แก้กะโหลก แต่คลัตช์อะเรา เรากลับมองข้ามหรือเปล่าว่า ถ้าเราได้ผ้าคลัตช์ดีๆ ที่มันเป็นคาร์บอนเยอะๆ ผสมกับโลหะธาตุหลายๆอย่างให้มันน้อยลง คาร์บอนมันทำงานได้ดีกว่าหรือเปล่า อันนี้เป็นมุมมองผมที่ผมคิด แล้วผมก็ได้เจอของแต่งที่มีน้องคนหนึ่งอะเซตขึ้นมานะครับ ปอฟรีเวย์ ผมพูดชื่อเลย ปอฟรีเวย์ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมาก ที่ทำให้เราได้เอ๊ะกัน เราได้เจอกัน แล้วเราได้คิดกันตลอด ขอบคุณมากนะครับ ได้มีการทดลองอะไรหลายๆอย่าง วิเคราะห์วิจัยกันว่าแบบ เอ้ย พี่ถ้ามันเป็นอย่างนี้จะเป็นยังไง ถ้ามันเป็นอย่างนั้นยังไง เฮ้ย ปอ ขอบคุณมาก ขอบคุณมากที่แบบได้มา แล้วก็มีพี่ๆที่แบบคอย เอ๊ะ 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 กันนะครับ กลับมาเรื่อง ดี ซี ที เหมือนเดิม แก้ชุดข้างได้ สมมุติว่ารถคุณขี่ดีแล้ว คุณไม่อยากทำอะไรเลย ท่อใบเดียวครับ ท่อใบเดียวเลย มันทำให้การระบายทุกอย่าง ผมรวบรัดตัดตอนเลยนะ มันทำให้การระบายทุกอย่างมันดี ความร้อนลดลง ความร้อนที่มันต้องสะสมอะลดลง ทีเนี้ยผมก็เลยพยายามคิด คิดในเรื่องของท่อ ถ้าเราทำท่อให้มันจบเลย โดยที่คนใช้รถอะยังไม่อยากอัพสเต็ป แต่ได้ท่อใบหนึ่งแล้วมัน มันทำงานได้ดีกับตัวรถ ผมมองว่ามันจบกว่า เพราะว่าอะไร ประหยัด ประหยัดเงินในกระเป๋า สบายกระเป๋า ทุกอย่าง มัน มันจะสอดคล้อง เพราะว่าบางคนนะครับ ผมมองว่าทุกคนน่ะไม่ได้ ไม่ได้แบบมีตังค์ที่จะแบบยัดนู่นนี่นั่นเข้าไปกับตัวรถ แต่คนที่มีผมก็ ผมก็ไม่ได้ต้องไปพูดอะไรตรงนั้น เพราะว่า ผู้ใหญ่หลายคนเขาอยู่อยู่ในจุดที่สบายแล้วคำว่าสบายแล้วก็คือ เขาสามารถใช้ชีวิตกับพร้อมกับเงินได้สบายๆนะครับ แต่สำหรับตัวผมอะผมยังมองว่า ดี ซี ที อะมันเป็นวงกว้างในการที่ได้ใช้รถกันนะครับ แล้วเท่าที่ผมได้สัมผัสได้คุยกับผู้ใหญ่หลายๆคนเนี่ย เขาผ่านมาหมดแล้วครับ ตัวรถที่เป็นค่ายตลาดนะครับ แล้วพอวันที่เขามาเจอเนี่ย เขารู้สึกแฮปปี้มากๆนะครับ ก็เลยเป็นที่มาที่ไปของคำว่า ลองท่อใบเดียวก่อนไหม แก้สั่นท่อใบเดียว ผมว่ารถมันวิ่งได้ แล้วรถมันเดินดีนะครับ อันนี้ก็เลยมาแชร์กัน ส่วนตัวเนี่ย รถผมเนี่ย มีการทำชามปรับองศาเรียบร้อยแล้ว มีการแก้หลาย ๆ อย่างลองทดสอบหลาย ๆ อย่างนะครับ แล้วก็ท่อหลาย ๆ สูตรที่ทำออกไปเพื่อให้มันดีที่สุดนะครับ จะมองว่าผมขายของก็ได้ ผมก็ขายของ เพราะผมขายท่อนะครับ แล้วก็มีการเซตสูตรทุกอย่างขึ้นมา แล้วก็มองต่อไปด้วยว่าท่อที่มันเป็นปลายสูตร ปลายแต่ง Akrapovic อะไรต่างๆ ที่อยากจะซื้อ ผมพยายามจะเซตฟังก์ชัน เพื่อให้มันใส่กับรถเดิมได้ แล้วก็ไปจูนขึ้น dyno ได้ วิ่งได้นะครับ แล้วก็เสียงไม่ดัง ก็กังวลเรื่องเดซิเบล เพราะทุกวันนี้สติ๊กเกอร์ขาวน่ากลัวมากนะครับ ก็วันนี้ถือว่ามาแชร์ให้ฟังละกัน แล้วก็มาเล่าให้ฟังละกันว่าส่วนตัวเป็นยังไง แล้วก็รถรถส่วนตัวนะเป็นยังไง แล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะได้ประโยชน์มากน้อยยังไง แต่สิ่งหนึ่งที่ผมมีให้คือทักสอบถามกันได้ครับ คุยกันได้ ไม่ต้องซื้อของผม แต่คุยกันได้นะครับ ก็ยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะครับ ตั้งแต่มียอดคนดูวิบวับวิบวับไปมาขึ้นมาถึง สิบสอง คน แค่นั้นพอแล้ว แต่ยังมีคนดูอยู่ตอนนี้ผมดีใจมากครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับ แล้วก็ฝากแชร์ไปด้วยนะครับ ติดปัญหาอะไรในเรื่อง ดี ซี ที นะครับ จี พี เอ็กซ์ ทักคุยกันได้นะครับ หรือว่าจะโดนจะอะไรที่มันเป็นออโต้ทัชคันนี่อะไร ทักคุยกันได้ครับ รวมถึงรถเกียร์ครับ ถ้าตอบได้ตอบให้ ถ้าตอบไม่ได้ต้องให้คนที่เชี่ยวชาญมา ผมก็จะแชร์ให้นะครับ ก็วันนี้ขอบคุณมากนะครับ ที่ยังอยู่ด้วยกันนะครับ ยี่สิบ กว่านาทีนี้ มีประโยชน์ไม่ประโยชน์ ก็ขอน้อมรับไว้นะครับ แล้วก็ขอบคุณมากนะครับ ตอนนี้ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ฝากติดตามรถบ้านๆนะครับ เดี๋ยวจะมีข้อมูลดีๆ มาให้เรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ